ยู อี ก็ สวัสดีครับ พี่น้องนะ เอฟ ซี เชื้อสาย ส่วนมากจะเป็นเชื้อสายจีนทั้งนั้นนะครับนะ แล้วก็เชื้อสายก็ไทยนี่แหละ ก็มาจากจีนเลย ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่นะ สำหรับแต่ละปีของ ของชาวจีนนะครับนะ โดยเฉพาะชาวจีนโพ้นทะเลนะครับนะ ก็เราก็ถือเป็นประเพณี เป็นประจำทุกปีนะครับ ก็ทำบุญไหว้เจ้านะ แล้วก็หาความสุขนะ ให้ก็ให้ตัวเองให้ครอบครัวแล้วครับนะ คนจีนก็จะเที่ยวนะ ตั้งแต่วันนี้ไปถึงนู่นถึงชิวโง่เลยอ่ะ พักผ่อนเต็มที่เป็น holiday เลยครับนะ แล้วก็กลับมาทำงานใหม่ เขาไม่ใช่พักวันสองวันนะครับ พักในเป็นอาทิตย์เลยครับ เป็นอาทิตย์ บางคนสิบห้าวันนะ บางคนพักเป็นเดือนเลยนะ แล้วก็มาสู้กับงานใหม่ ครับ อะไรก็ดีนะครับ คนเราก็ต้องหาความสุขนะ ใส่ตัวมาเติมพลังนะ เติมพลัง วันนี้ก็คงจะมาคุยกันเรื่องสบายๆนะ ว่าตรุษจีนปีม้าเป็นยังไง ปีม้าดีนะ บอม้าคึกคักกันนะ ท่านที่เอาเอารูปม้านะ เอาก็มีม้าอยู่อยู่แปดตัวนะ ติดติดตัวนี้ติดภาพม้าดิ มันจะวิ่ง วิ่งครับ วิ่ง ผมว่าดีนะ อะไรก็ดีทั้งนั้นแหละ ของที่เป็นมงคลนะ วันนี้มายังเอาคุณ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 ปืนคุณปืนคุณปืนมารับหน้าที่คุยกัน
ตื่นเต้นตื่นแต่ตีสี่ครึ่ง
เหรอคุณปืนคุณปืนในลูกหลานจีนนะเหรอ
จีนเตี้ย
<laughs> เอาเอาจีนดีๆเออก็เก่งนะทำงานจัดของว่องไวเว้ยเรียกว่า เป็นคนที่ศึกษาแล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีของคนจีนได้ดีมากนะฮะ ก็ถือว่าเป็นลูกหลานคนจีนที่เรียกว่า มีเทือกเถาเหล่ากอนะครับ มาจากไหน มาจากซัวเถาอ่ะ
มีชื่อจีนเหรอ
เออเออชื่อจีนชื่ออะไร
หลิวลี่เหยา
อ๋อ แหม ก็ไม่ธรรมดานะ
เป็นญาติกับหลิวเต๋อหัวหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> ใช่ใช่ใช่ เอ้ยตระกูลหลิวใหญ่ตระกูลหลิวใหญ่ เคยเป็นนั่นเนี่ยเล่าเล่าปีอ่ะใช่ไหมเล่าปังอ่ะ เคยปกครองจีนมานะกษัตริย์ นะยุคหนึ่ง ยุคฮั่นยุคฮั่น
หนูชอบไปดูม้าทรงอ่ะ หนูเคยไปเที่ยวภูเก็ตกับเพื่อนครั้งหนึ่งตอนตรุษจีน
เออ
ผัดผักบุ้งเขาใส่ อืมพริกไทยด้วย
เออ
ใส่พริกแล้วก็พริกไทยเอออร่อยมาก
อร่อย ตรุษจีนนะ
ตรุษจีนที่ภูเก็ต
เออ
เขามีม้าทรงโอ้โหเขาแบบปิดถนนเลยนะ
เอ๊ะเขาไม่แต่จะกินเจนะมาส่งอ่ะ
หนูไม่รู้
เหรอ
โอ้โหประทัดนี่แบบควันขโมงโฉงเฉงหมดไม่รู้หายใจออกตรงไหน
<laughs>
อลังการอ่ะ
เหรอ
อืม
ก็ดีอะภูเก็ตเยอะ
ถ้าเป็นม้าทรงก็ม้าทรงทั้งบ้านเลยนะ
รู้สึกแถวนั้นจะจีน จีนฮกเกี้ยนเยอะจีนฮกเกี้ยน
อืม
ตอนนั้นมันก็มามา มาขึ้นทางทางทางภาคใต้เยอะภาคใต้เยอะ นี่ผมนั่งดูแซ่ เมืองไทยนี่มีที่เห็นนะ มีสองร้อยยี่สิบห้าแซ่นะ สองร้อยยี่สิบห้าตระกูลแซ่จีนนะ
อาจารย์ติดหนึ่งในนั้นไหม
อ่าใช่ใช่ใช่หนึ่ง
แซ่อะไร
แซ่ลาวแซ่หลิวอ่ะหลิวอ่ะหลิว
อ๋อเหรอ
หลิวเตอร์หัวไหม
อ๋อ
เออ หลิวหลิวเล่าเนี่ยนะเรา
หลิวเผงหนัง
หลิว
ลูกชายอาจารย์ชื่อหลิวเผงหนัง
เออใช่ใช่ เธอหลิวอะไรหลิว
หลิวลี่เหยา
เออหลิวหลี่เหยา
ไม่รู้แปลว่าอะไรแต่รู้ว่าสวย
สวยสวยหลี่เหยาเลยหลี่ลี่แปลว่า
<laughs>
สวยสวยสวย
คุณปื๊ดเลขได้เลขเด่นอะไรมา ให้ตายดิ้นเถอะไปขอพระยืนที่ตำหนัก หนูหนูรู้ว่าท่านไม่ให้หรอก
เออ
ท่านก็ไม่ให้จริงๆ
เออ เออไง
<laughs> เห็นสี่ต้องไปตะแคงดูได้สี่มาตัวเดียว
เหรอ
ที่เหลือไม่มีเลขงงไหม
เหรอ
ท่านไม่ให้จริงๆเออเดี๋ยวหนูไปขอเจ้าที่ก่อนเดี๋ยวหนูมาบอก
เหรอ
เดี๋ยวหนูไปจุดเจ้าที่ก่อน
<laughs> เอาอย่างนั้นเลย เธอ โอ้วันนี้วันที่ สิบหกไหม หวยออกเออ คนที่ชอบเล่นกับตัวเลขก็ดีนะเนี่ยอย่างน้อยวันนี้ก็มีเงินแต้เอีย <laughs> ก็ก็ธรรมดานะ เรื่องการเสี่ยงโชคอะไรต่างๆเนี่ย ทุกคนมีหมดแล้วครับไม่มีใครที่ไม่ชอบเออ มันทำให้เลือดลมมันฉีดอ่ะ ตื่นเต้นนะเร้าใจ ลุ้นนะลุ้นลุ้นลุ้นนะ สิบห้าวันลุ้นทีก็โอเคนะ ชีวิตไม่สิ้นเกินลิ่งเกินไป ผมเห็น คนที่ชอบตัวเลขเยอะนะ ถ้าถ้าเป็นผมนะดีผมผม ผมเลิกเล่นมานานแล้ว คือถ้าไม่ไม่อยากทำมาหากินจะไปเสี่ยงโชคอยู่เรื่อย วันนี้วันที่สิบหก สิบหกนี่ถ้าว่ากันตามตาม ตามหลักทฤษฎีของผมเนี่ยนะ วันนี้ก็ตรงกับวันอะไรนะ
วันอังคารที่สิบเจ็ด
วันจันทร์
เอ้ยสิบหกพูดผิด วันจันทร์ที่สิบหกเออจะไปเที่ยว
เออนี่
จะไปวันเที่ยวอย่างเดียวแล้วเนี่ยเรา หลงวันละ
ถ้าตามทฤษฎีผมเนี่ยนะ
แต่ยายก็แปดยายให้เจ็ดกับแปดมานะ
ยาย
เลขยายไงเลขที่ดังๆอ่ะยายอ่ะ
เรียกว่าสูตรสูตรยายยายมีตายตามไปแล้ว
ที่หนูบอกบ่อยๆอ่ะ สูตรยาย
วันนี้วันจันทร์ สอง
แต่เลขที่มาแรงก็ สามเจ็ดสามสามอะไรพวกนั้นนะ สามห้าอะไรงั้นนะ แต่ไม่ออกเชื่อดิ เพราะหนูไม่ได้ซื้อ
ถ้าถ้าถ้าเป็นสูตรผมเนี่ย
อืม
เลขที่ที่น่าสนใจคือเลขหนึ่งกับเลขเจ็ด
หนึ่งเจ็ดคู่ทัดไฟมันเลย
ถูกต้อง
โอ้
ไม่เจ็ดก็หนึ่งมาตัวหนึ่งอะ
ให้ตัวเดียวเหรอฟันนะ เลขยายมาแต่มั้ง
ไม่รู้ก็คุณก็ไปแจมดิคุณก็มาเออ
เมื่อกี้หนูได้สี่อ่ะเจ็ดสี่สี่เจ็ดจัดไปที่
เออ <laughs> เธอ เธอที่อารมณ์ดี
ก็หนู ก็หนูได้สี่ตรงนู้นมาไง
เหรอ
เออ
เออ
ไปตะแคงดูมาด้วย
เหรอ
เออ
หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดก็โอเค แล้วแต่ชอบนะแล้วแต่โชคแล้วแต่โชค
แล้วแต่โชควาสนา
เออ ใช่
เดี๋ยวคืนนี้เขามีไหว้เทพเจ้าสัจฉิงเอียะด้วยนี่
เหรอ
เออ
นี่ปีปีเขาไหวอะไรบ้างเนี่ย
ไม่รู้เขาไหว้อะไรหนูไหว้มั่งหนูเห็นเขาไหว้แต่ เทพเจ้าที่เป็น เกี่ยวกับโชคลาภมั่นคงคือสายบุญ
เออ
เขาไม่มีใครไหว้สายบู๊เลยนะ
เออ
เดี๋ยวหนูจะไหว้ทั้งบุญทั้งบู๊เลย
<laughs> ทำไม
เขามีสองปาง
เหรอ
เทพเจ้าเขาเรียกชื่ออะไรนะไฉสิงเอี้ยหนูเรียกไม่ค่อยถูก
ชาซิง เออ เหรอ
ภาษาไทยไม่แข็งแรง
เหรอ
เออ
นี่จะพูดภาษาจีนเลย ชาซิงอี้ในภาษาจีนนะ
นี่เฮา นี่เฮา นี่เฮามา เชียงเชียงนี่เฮาอ่ะ
<laughs>
ให้หนูรอดหนูไปจีนหนูรอดนี่เฮาอย่างเดียว
เหรอ <laughs> อย่าไปหนีหาห้องเลย
เออ
<laughs> เธอนี่อารมณ์ดี เหรอ ก็โอเคนะ เหรอ เลขหนึ่งนะ ผมมองดูเลขหนึ่ง
แหมหวยมันก็ต้องมีทั้งบนทั้งล่างไหม
ทำไมไอ้ตรงกลางไม่เล่นกันเหรอไม่เล่นตรงบนเลยนะ <laughs> ไม่เข้าใจ
โอ้โหเลขอันไม่มาหูดับตับฉีกนะ
เออ เลขอะไรเลขอัน
อันแบบแทบเป็นลม
เพื่อ
อืม
<chuckles> นี่เธอก็ชอบเล่นเนี่ยชอบเล่นเลขโตเลขอ่ะ
อ้าวคณิตศาสตร์ของชาวบ้านไง เขาเรียกคณิตศาสตร์อะไรเนี่ยจำไม่ได้ละ
<chuckles>
เลขอั้นนะเขาเขาอั้นมานะ มีอยู่สามตัวตรงมีอยู่ห้าหมวด
เออ
สี่หกเก้า สี่เก้าสามแปดเก้าสามเก้าห้าสามแปดห้าสามอันนี้อั้น
อัน
แล้วก็บนล่างในอั้นนะห้าสามเก้าสามสี่เก้าห้าแปดสามแปด
ไม่มาหรอก ไม่มา
หนูมีสี่เก้าสิบใบเลยนะ
เหรอ
โดนลูกโดนแม่ค้าป้ายยามาสิบใบใครบอกหวยแปดสิบบาทหนูโดนเป็นสองพันสอง
<laughs> เหรอ โดนแม่ค้าป้ายยาเลย
ป้ายยา
โอ้โห มึนเลยใช่ไหม
มึนเลยเดินไปซื้อของเมื่อวานน่ะ
เหรอ ซื้อของพระเจ้า
ไว้เจ้า
โอ้
แจกแต่เอียหลานไปแค่คนละห้าร้อยสี่คนสองพันแต่ซื้อหวยสองพันสอง
โอ้โห
<laughs>
แสดงว่า ซื้อหวยมากกว่า
ซื้อหวยมากกว่า
เออ
เออ
ยอดชอบเสี่ยง
จริงๆจริงๆอ่างเปาต้องได้พรุ่งนี้ถูกไหม
เออ
อืม เพราะเขาจะได้ไปเที่ยวกันไง
วันนี้เขาแจกวันนี้อั่งเปาตอนเย็นนะ
อ๋อแจกตอนเย็นเหรอ
พรุ่งนี้เที่ยวพรุ่งนี้วันเที่ยว
อ๋อ
เออ วันนี้หลังจากไหว้เจ้าอะไรเสร็จแล้วกินตอนหลังตอนเย็นก็กินเลี้ยงกัน
อืม
กินเสร็จก็ ใส่แต๊ะเอีย
อืม
แต๊ะเอียเนี่ยเขาบอก ให้ทุกคนมาเนี่ย ถ้าโบราณนะ ลูกหลานมาชุมนุมกันเนี่ย ผู้ใหญ่ก็จะแจกแต๊ะเอีย แล้วก็ตั้งวงเล่นไพ่กัน
อืม
ใช่ไหม เพื่ออะไรไหม
ดูพฤติกรรม
เพื่อจะรู้นิสัยไง
ใครขี้โกง
เวลาเสียงแล้วมันจะนั่นแหละ <chuckles>
ใครเสียแล้วหยุดใคร
ว่ายืมยืมเงินนี่เขายืมยืมคนนี้ไอ้นี่นิสัยไม่ดีต่อไปเนี่ย
อืม
เออเนี่ย
นี่จับโป๊ะลูกหลาน
เออใช่บางคนก็ได้เท่าไหร่ก็เล่นทั้งหมดก็เลิกกันไป
อืม
บางคนก็ไม่เล่น นั่งดูเฉยๆ
อืม
เขาก็จะดูเลยว่า ต่อไปโตขึ้นเนี่ยจะให้คนลูกหลานไปดูแลงานอะไร
อืม
เออ
อืม
ไอ้พวกชอบเสี่ยงชอบเล่นหนังเนี่ยเขาจะไม่ไม่ให้ยุ่งกับการเงิน
เป็นการสกรีนลูกหลานเลยให้ไปทำตำแหน่งไหน
ใช่ใช่ไอ้งี้มาอยู่แผนกแรงงาน
อืม เอออันนี้ก็คือกุศโลบายอย่างหนึ่ง
<chuckles> เออนี่เขาเขาโบราณเขาเขาอย่างนี้เลย
ที่ให้มาช่วยกันพับกระดาษเงินกระดาษทองก็คือดูนิสัย
ถูกต้อง
อืม
ใช่ไหมโตขึ้นมันจะได้จะได้รู้ไง
อืม
มอบหมายงานให้ทำอ่ะเนี่ย คนจีนจึงได้ทำงานงานใหญ่ๆสำเร็จไง
อืม
ใช้คนให้ถูกที่ถูกทาง ถูกกับนิสัยอ่ะเห็นไหม
เพราะเก่งคนละด้าน
ใช่ บางคนเก่งทั้ง entertain เนี่ยเออ
อืม
เออ
ลูกหลานอาจารย์เยอะนี่
เออ
ลูกหลานอาจารย์เยอะนี่
หกคนนี่เองเยอะที่ไหน
เอาล่ะ
หลานหกลูกหก
เมียร้อย
บ้า
<laughs>
มันยังไม่แต่งงานกันเลย
อ๋อล่ะ หมายถึง หลานหลาน
หลาน
อ๋อหลานหลานก็ยังไม่ได้โตนี่
โตแล้วไม่โตสามสิบกว่าแล้ว
อ๋อ
เนี่ย ดูว่าจะมันมันไม่ชอบไม่ชอบก็อะไรไหมไปเที่ยวอย่างเงี้ย ผมจะไปหาเมียมันสักคนนะ
อันนี้หลานชายคนโต
เออผมจะเอาเหลนอ่ะเออ
อ๋อเหรอ
เออ
อยากเป็นเหลนแล้วอยากมีเหลนแล้ว
เออใช่ใช่ เขาก็ต้องต้องถ้าเราอยู่มีห้ารุ่นนะโอ้ดีมาก
แล้ว อ่ะ อืม
อยู่ยาวอ่ะอยู่ยาว เออสมัยนี้แปลกนะ ไม่ทำไมไม่เคยยอมมีคู่นะ
โอ้ยมีเงินก็สบายแล้ว
ฮะ
ไม่ต้องมีแล้วครัวมาผลาญ
มันมันต้องมีคู่นะเวลาแก่มันไม่มีใครไม่มีเพื่อนคุยนะ
โอ้ยมีเงินเยอะๆจ้างพยาบาล
บ้าแล้วเดี๋ยวมันก็วางยา
ไม่มีหรอก
เออ เธอคิดอย่างนั้นเหรอ
หนูคิดแบบนี้แหละ
เหรอ
คนรุ่นใหม่
น่ากลัว เออเอาว่าไงวันนี้มีอะไรบ้าง
ไม่มีวันนี้ไหว้เจ้าไง
เหรอ
ล้อเลขใช่ไหมเอ้ยมาแล้วเลขเอาไหม
เหรอ <laughs> เร่งเร่งมาเลยเหรอ
อันนี้เจ้าที่
<laughs>
เลขเจ้าที่ โปรดใช้วิจารณญาณในการเอาไปแทง
<chuckles> มัน มันมีจุดธูป <laughs>
เอาอีกแล้วสี่กับสี่
เหรอ
ได้สี่สองตัวเลยอายุหนูย่างสี่สี่ย่างสี่ห้า
เออ
หนูเล่นสี่สี่ไปใบเดียว สี่ห้าไม่มีเลย
เหรอ
แต่มันเมื่อกี้หวยเจ้าที่สี่สี่หวยตรงพระก็สี่
เหรอ
เอาแล้ว
วิ่งสี่วิ่งสี่วิ่งสี่
มีสี่
สี่บนและสี่ล่าง <laughs>
ไม่รู้เนี่ยออกมาสองตัวเมื่อกี้หนูสาไปไหว้ขอสามตัวตรง
เหรอ
เห็นละสี่กับสี่
วิ่งขอสามตัวตรง
<laughs>
เธอนี่
ไม่ใช่ก็หนูแกะธูปมาหนูไม่ได้ตั้งใจ
เออ เออ
เขามีธูปเล็กๆมาให้หนึ่งอัน
เออ
ที่มีตัวเลขอ่ะ
เหรอ
เออ
เขาก็ใส่
ตรงนู้นก็มีแต่ว่าจุดแล้วมันเห็นแค่สี่แล้วเขาก็ไม่ให้หนูเลยตรงพระยืน
เออเหรอ
แต่ตรงนี้ตรงเจ้าที่เห็นละสี่กับสี่
ถ้าทางจีนเนี่ยสีไม่ค่อยดีนะ
รวมกันเป็นแปด
ไม่ใช่ สีมันออกเสียงไม่ค่อยดี
สี่
ซีอ่ะซีอ่ะเออ
อ๋อเหรอ
เออ
เดี๋ยวไปดูเผื่อได้ตัวนึง
ฮะ <chuckles>
มันต้องมีสามตัวไง
ฉะนั้นอย่าไปเล่นเลยเห็นไหม เออ ตอนนี้คนจีนก็มีตึงดังเกี้ยตึงดังซุงนะ ตรุษจีนปีนี้ก็อุดีนะ พวกนี้อุดมสมบูรณ์นะ เพราะประเทศจีนเรายิ่งใหญ่
อันนี้ขนลุกนะ
อ่ะอีกแล้วคุณลุยแล้ว
สี่สี่ห้า
เหรอ
<laughs>
วันนี้นะ
อายุหนูไงสี่สี่ย่างสี่ห้า เดือนหน้าสี่ห้าเต็มไง
เออก็ดีดีดี ว่าไป หมดตัวเลขแล้วมีอะไรต่อ
ไม่มีละวันนี้พูดแต่ดีๆไง
เหรอ
วันนี้วันตรุษจีนวันไหว้
เหรอ
พรุ่งนี้ไปเที่ยว
เออ
พรุ่งนี้อาจารย์ไปเที่ยววัดปากน้ำไหมล่ะพระองค์ใหญ่ๆอย่างสวยเลยอ่ะ
ปากน้ำไหน
วัดปากน้ำภาษีเจริญอ่ะ
อ๋อ ก็ดี
เขาสร้างเกือบเสร็จแล้วมั่งหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยเดี๋ยวพี่ปณิตมาไง
กะว่านี่นะ ปีนี้นะ อยากจะบ้าไปไหว้สักศาล เก้าศาลก็ศาลเจ้านะ
ศาลเจ้าเข้าไปดิเนี่ยในนนทบุรีนี่ปะ
เออ เจ้าพ่อเสือบ้างนะเอาไหม
หรือเอาใกล้เคียง หนู search navigator แป๊บเดียว
ทั่วเลย เออ
อ่าได้เดี๋ยวพี่เบลนิดพาไป
แล้วก็ไหว้เก้าวัด วันนี้เก้าศาล
ปีนี้ต้องไหว้ฝั่งธนหรือฝั่งพระนครหรือฝั่งไหน
สองฝั่งที่แหม
ไหว้สองฝั่งเลย
เออฝั่งฝั่งพระนครมันธาตุดิน
อืม
เออธาตุไฟธาตุไฟ
อืม
ฝั่งฝั่งฝั่งธนมันธาตุน้ำ
อ๋อเหรอ
แต่มันคู่ไปเลยเออ
อืม ไปเที่ยวอยุธยาดิ
อะไรทั้งอย่าง
วัดติดกันเลยติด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 กันเลยอ่ะ
โอ้โห
<laughs> เฮ้ยหนูไหว้แล้วหนูปังนะ
เหรอ
เออ
อยุธยาวัดเก่าวัดเก่า น่าจะไปไหว้สุโขทัยนะ
ไกลไป เอาใกล้ๆหนูขี้เกียจนั่งรถ
<laughs> เหรอ
ดูน้ำหนักตัวหนูด้วย
ทำไม
นั่งเทโห ก็จะขึ้นจะลง
ทำไม
แทบจะกลิ้งลง
แล้ว น้ำหนักขนาดไหนเนี่ย
เก้าสิบบวกบวก
โอ้โห
ยังไม่ครบร้อยไม่ต้องตกใจ
นี่คุณปื้นเก้าสิบกว่าแล้วเนี่ย โอ้โห
<laughs> มีคนสวัสดีอาจารย์มา
ว่าว่าว่า
ก็คุณอะไรบอกว่า สี่เจ็ดแปดแต่เมื่อกี้ทูบมันให้สี่สี่ห้านะจ๊ะ
เอาเอาศีลว่าหลักแล้วกัน
เออ เออ คุณสมสกุลบอกเฮงเฮงรวยรวยชัยชิงเอียะ
เออ
คุณวิไลบอกอาจารย์คะเมษายนมิถุนายนหกเก้าจะมีอะไรเกี่ยวกับเศรษฐกิจแผ่นดินไหวโรคระบาดไหมคะ
มีมีมี ปีนี้มีมีภัยธรรมชาติแรงๆกันนะ การเมืองดูยังไม่นิ่งเลยการเมือง วุ่นวายแล้วเธอ
อ้าวแต่มีข่าวแว่วๆมา
ว่า
เขาได้สองร้อยเก้าสิบห้าเสียงนะ
ผมยังไม่มั่นใจว่าจะมีรัฐบาลเลย
ทำไมอ่ะ
จะมีปฏิวัติอะไร
แต่ว่าทำไม
เดี๋ยวมันก็จะมีอะไรวุ่นวายลงถนนเนี่ยเราก็ไม่รู้ไง
แต่เขาฉลาดนะ
อะไร
รัฐบาลชุดเนี้ย เขาไม่เอาสีเขียวเข้ามาร่วม
เออ
เออ
ทำไมไม่เอา
เขาก็ติดลบไง
เหรอ
ภาพภาพมองของประชาชนติดลบไงแต่จริงๆเขาอาจจะดีก็ได้
เหรอ ไม่มันมันมันนี้
<laughs>
มันไปแย่งพื้นที่กันแล้วไม่ยอมไม่ยอมหลีกทางให้กัน
อ๋อ เออ
สู้กันเต็มที่เลยอ่ะเขาเรียกว่าถือว่าเป็นคู่แข่ง
อืม อืม
ฉะนั้นก็ต้องสกัดดาวรุ่งไว้ก่อน เออ
เออ
การเมืองก็อย่างนี้แหละใช่ไหมใครก็อยากใหญ่อยากจะเป็นนายกอ่ะ
เออ เมื่อกี้หนูโอ้โหแต่ภาพจำของพี่เต้มงคลกิจ ขนาดแม่ค้านะยังแซวเลยฉันอดเลี้ยงไดโนเสาร์เลยหนูก็เลยไปสะกิดเออเหมือนกันอดมีผัวสี่คนเลย
อ้าว <laughs>
<laughs> ก็ขำกันก็ขำกันที่ซื้อของ
ผู้หญิงก็นะแม่ค้าเนี่ย
แม่เออแม่ค้าแล้วหนูก็ไปแซวเขาเขาเขาก็ขำคนขายดอกไม้
เออเหรอ ก็เห็นเป็นตัวตลกไปนะ
อืมเอาแต่คนพูดถึงนะจ๊ะ
เออ เหรอ
เออ
<laughs> ก็ไม่ค่อยอยาก เออมันมันมันคนเพราะดูดวงกันแล้วเราเคยมาดูดวง
อ่า
นะ เขาดวงเขาเรียกว่าเป็นคนมีความคิดแปลกๆอ่ะ
อืม
ใช่ไหมแต่นี่มันแปลกเกินไป
เอ้ยแต่เขาอายุเหมือนเท่าหนูเลยนะปีเดียวกัน
เหรอ
เออ
เออ
ก็เพี้ยนเพี้ยนคล้ายๆกัน
<laughs>
<laughs>
เออมีใครส่งมา
เออคุณสมสกุลบอกแป้งคงแห้แป้งแป้งคงไม่แห้ว
เหรอ
อืม เขาอาจจะเอามารวมก็ได้ไง
แปลก ก็โอเคมันก็ การเมืองเอาแน่ไม่ได้หรอกว่าคุณจะไปอะไร ไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวร
อืมอ้าวแต่ค่ะส้มกับฟ้าเขาจับมือกันแล้วนะ เขาจะไปอยู่ฝ่ายค้านนะ
ส้มกับฟ้า
เออ
ประชาธิปัตย์
ใช่กับประชาชนไง
จับมือฝ่ายค้านแล้ว
จับมือฝ่ายค้านกันแล้ว
เอาดีก็ดีก็ดีสบายใจ
อืม
ไม่ต้องรอ
แล้วฝ่ายค้านเป็นประธานสภาได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อเหรอแต่แต่มีข่าวอีกข่าวนึงมาบอกว่าเอ่อสีฟ้าจะไปนั่งประธานสภา
ต้องต้องร่วมรัฐบาล
อ่าถ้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 าร่วมรัฐบาลเขาไม่เอาเขียวนี่
เออ
ฟ้าไม่เอาเขียวนี่
ก็ก็แล้วแต่
เออ เขาประกาศชัดเลยตอนหาเสียงจำไม่ได้เหรอ
ก็จำได้
เออ
คุณจะอะไรอะไรการเมือง
มันก็สนุกดีอะวนไปวนมาดีมันดี
ผมนั่งดูมาห้าสิบปีนะก็ยังก็ยังเหมือนเดิม
อืม อืม
อำนาจ ผลประโยชน์
อืม
เท่านั้นแหละ ถ้าแบ่งกันลงตัวก็ไปด้วยกันได้
อืม แต่ตอนนี้กกตก็กำลังจนมุมเหมือนกันนะ แต่ก็ทำอะไรเขาไม่ได้หรอก
เฮ้ย อะไร
เราเอ่อไม่มีอะไรทำเขาได้หรอกเพราะกฎหมายคุ้มครองเขาอยู่ จบนะ
<laughs> เออ
อืม
กกตเนี่ยเออ
อืม
กูกูกลัวตายไหม
<laughs>
เออ
อืมไม่แล้ว เราก็ได้แค่พูด
เออ
ทำอะไรไม่ได้ รู้ว่ามันไม่ดี มันไม่ไม่ถูกต้อง
อะไรที่ทำอะไรไม่ดีอะไรแก้ไม่ได้จับไม่ได้เอาคนผิดไม่ได้เนี่ย ผลสุดท้ายก็ต้อง แอนแอน
แล้วไงจบปะ
ปฏิวัติ
เหรอ
เปลี่ยนแปลง
เออ
มันแน่นอนอ่ะมันจะแก้ด้วยวิธีนี้นะ
อืม
แล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญใหม่
หนูว่าไม่มีไหมปฏิวัติอ่ะ เพราะว่าเขาลงตัวแล้วที่ให้น้ำเงินเป็น
อะใครรู้ ผมว่ามี
ถ้าปฏิวัติมันต้องประชาชนเป็น
ผมว่ามี
หนูว่าไม่มี
เออก็ดูกันสิเออแหม
<laughs> เขาลงตัวแล้วลงล็อกตามคลิปเสียงนั้นเลย
เออ
เออ ตามคลิปเสียงที่มีเนี่ยน่ะที่หาต้นตอไม่เจออะ
มันยังมีเยอะ คุณไม่รู้เรื่องหรอก
อ้าว ไม่ได้นอนหรือ
ไม่นอนไม่นอน
เหรอ จะไปนอนไหมเหรอ
มันนอนทำไม
แต่ไปนอนก็ไปไงเดี๋ยวต้องไปไหว้บรรพบุรุษอีก
เอาไว้ไหวเลยโอ้วันนี้ไหวเยอะนะ ก็สินเจียอยู่อีสิ่งนี้พวกใช้นะ บวงซืออยู่อีคิดอะไรก็สำเร็จนะครับนะ วันนี้ขอให้ทุกคน มีความสุขนะฮะกับการไหว้เจ้า แล้วก็ กับการกิน <laughs> วันนี้กิน
รับทรัพย์ด้วยไง
รับทรัพย์เออวันนี้หวยออกขอทุกท่านถูกหวย รวยนะฮะรวยรวยวันนี้ ฉลองตรุษจีนเป็นแต๊ะเอียครับแต๊ะเอียนะโอเค ครับโชคดีครับสวัสดีครับ